สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้นะครับจะมารีวิวการประกอบชุดเสื้อสูบลูก 53 ของเวฟร้อยนะครับเวฟร้อย S นี่ เวฟร้อย S 53นะครับ53มิลนั่นเองนะครับ เสื้อสูบแต่งเวฟร้อย S 53มิล มีประเก็นฝาซีลก้านวาล์วมาด้วย นี่นะครับก็เป็นลูกสูบ มาทั้งชุดเลยนะครับ มีการหลบวาล์วมาเรียบร้อยนะครับ นี่ก็แหวนนะฮะ แหวนลูกสูบ <coughs> ตัวนี้ก็เป็นสลักลูกสูบนะครับมีมาอยู่แล้วนะฮะ พร้อมกิ๊บล็อกซ้ายขวา นะครับผม มีซีลนะครับก้านวาล์วนะครับตัวนี้ไม่ได้ใช้นะฮะไม่ได้ถอด ประเก็น เปลี่ยนใหม่แน่นอนนะฮะมาพร้อมเลย ทั้งประเก็นเสื้อและประเก็นฝา นี่ก็เป็นเสื้อสูบนะครับลูก53ก็ ปลอกก็จะบางๆหน่อยนะครับเนื่องจากว่าเราสวมใส่ได้เลยนะครับไม่ต้องควักนะฮะนี่บางเฉียบเลยนะฮะ สำหรับขาแรงนะครับเพิ่มซีซีกันหน่อย ก็ช่างทีนะครับกำลัง แกะรื้อๆนะฮะ ถอดมาเลยนะฮะ ส่วนคาบูนะครับที่เขาใช้มาก็จะเป็นของ N Pro นะครับ
อะไรให้หน่อย
เป็นของธรรมดาทั่วไปนะฮะ
สาย อันนี้มันใหญ่เกินเราเลย
ตอนนี้นะครับว่าจะเปลี่ยนใส่ของแดดนะครับคอยดูนะครับว่ามันจะยังไงอะไรแบบไหนนะครับก็ติดตามกัน ต่อไปเรื่อยๆนะฮะ เป็นของที่น้องเขาจัดมาให้เองนะครับผมมีหน้าที่ประกอบมีหน้าที่ทำนะฮะ มาดูกันนะครับ N Pro กับแดด นะครับ คันนี้นะครับเคยทำมาแล้วนะฮะ ใส่ลูก53มาแล้วนะฮะคันนี้ น้องเขาบอกนะครับ แต่มันหลวมนะครับขี่ไม่ได้ นี่นะครับก็ น้องเขาสั่งของจาก Lazada นะฮะ สั่งมาจาก Lazada เอามาให้ผมประกอบให้นะฮะ ผมเองมีหน้าที่ประกอบอย่างเดียวนะครับผม ของเพิ่งถึงวันนี้นะครับน้องเขาก็เอามาให้เลยนะฮะ นี่จาก Lazada ของจาก Lazada ตัวนี้ก็ ไม่ใช่ธรรมดานะฮะ เรามาดูกันเลยนะครับ อ่ะเอาอันนี้ออกมา แกะมาเลย ตานมาตอกทางนี้ให้แล้ว
ก็เข้า เออมา เออ
ตานลงมาวัดดูสิ โอ้ นี่มีรอยชนเนี่ยนี่ ทีน นี่รอยโขกวาวโขกเด็
แล้วใส่ลูกนั้นไปจะไม่ชน จะไม่ชนเลย
อาจารย์
มันนูนกว่า
รอยโขกเลยนี่
โอ้นั่นใส่แคมแต่งแบบนี้
อ่ะลองวัดดูดิ วัดจากข้างล่าง ไป
53
อ่ะลองวัดดูดีๆ53ใช่ไหม
53
53
ครับ
อ่ะตัวนี้
51 52 53
53ใช่ไหม ฮะ
53กัน
53อ่ะ ดูน้ำมันมา ร้อยโซ่ไป
ที่ลองดันมาให้หน่อย
ไม่ต้องดันร้อยโซ่มา ถ้ามันเข้าแล้วก็เข้าเลย
ให้แต่มันเข้าล็อก
ถ้าแต่มันเข้าล็อกไม่ต้องไปดันมัน ทินจับเสื้อไว้ เอาโซ่ด้วยร้อยโซ่ด้วย จับจะ
เดี๋ยวดัน เดี๋ยวนะ
ทินจับไว้เฉยๆไม่ต้องเดี๋ยวให้ตาลมันหมุนอยู่แล้วแหละเองจับเฉยๆพอ
เดี๋ยว ลงแล้วดูไปนิดเดียวแค่นั้นเลย ใช่ไหม อ่ะ ตรงไหม
ตาลใส่น็อตประคองให้ก่อน
เธอเกิดมาเธอร้องไห้
ทินใส่เลยไว้ตะกั่วเจ้าทิน
หลอกเลย
เอาดะน็อตตัวทินดะฟ้าดะน็อต เนาะ จุลงมูลฟ้าสั้น ขอได้แรงประกับได้แรง
อาบแล้วมีคราบอยู่ไอ้นี่อยู่เลย อาจารย์มึงดู
เดี๋ยวตั้งนี้ให้ใหม่ก่อน ทินไปเอาไอ้ตุ๊ดนั้นมาตั้งหน่อยดิ ทิน ตั้งรอบครึ่ง อ่ะตามมาตั้งก็ได้ รอบครึ่งเนอะ ครึ่ง หนึ่ง เอา อ่ะตามไป
มาละ
ให้เจ้าของเขาลองเลย ได้แล้ว 100% ให้หนูเว้ยไปลองเลย ไป ลองเลย จวดแน่ ท่อไม่หล่นอีกแล้ว เมื่อกี้หล่นแม่ค้ามองหน้าเลยแม่ค้าด่าเมียพ่อเลยเมื่อกี้ ปอน แน่ เรียบร้อย สัมภาษณ์ก่อนครับผมสัมภาษณ์ก่อนวิ่งดีไหม นี่เจอลูก53
ใส่ค่าบูใหญ่โพด